แอดมิน Benz tnk รับซื้อฝากขาย ไอ ดี ROV ราคาร้อน สะอาด ราคาถูก ปลอดภัยเป็นกันเอง สนใจติดต่อได้เลยผ่านทาง Facebook แอดมิน Benz tnk หรือทางโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สี่ สอง ห้า สาม แปด สี่ ผ่านคุณเบนซ์นะจ๊ะ ฝากติดตามและกดไลค์เพจให้ด้วยเด้อ คุณอะตอมแนะนำจ้า ติ๊ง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  ทีมเทพธิดาภูมิใจเสนอ เทวีมณีฟ้าหยาดอิลูเมีย ให้เสียงภาษาไทยโดย คุณอะตอมนะจ๊ะ ณ สวงสวรรค์ชั้นฟ้า เทวีมณีฟ้าหยาดอิลูเมีย ผู้ปกป้องดูแลป่าหิมพานต์อันศักดิ์สิทธิ์ หน้าที่ของนางคือ เป็นเจ้านางผู้เป็นขวัญและกำลังใจ ปกป้องและคุ้มครองมิให้ศัตรูมาย่างกรายณดินแดนศักดิ์สิทธิ์ป่าหิมพานต์แห่งนี้เป็นเนืองนิด แต่แล้ววันหนึ่ง เหล่าศัตรูและปีศาจร้ายได้บุกรุกดินแดนของพระนาง ทำให้พระนาง ต้องเร่งวานให้นางฟ้านางกินรีผู้สวยงามแห่งสวงสวรรค์ ผู้มีหน้าที่ทำนุบำรุงและรักษาอยู่ณสระอโนดาตนางกินรีรอเรียว ผู้คอยปกป้องและดูแลสระอโนดาตให้น้ำมีความใสสะอาดอยู่เสมอมิให้มีมลทิน นางเป็นผู้ชำระล้างและทำลายเหล่าปีศาจที่คิดจะมาย่างกรายณสระศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ ในป่าหิมพานต์ เหล่าศัตรูที่คิดอาจหาญ ย่างกรายเข้ามาณดินแดนศักดิ์สิทธิ์จะต้องถูกกำจัดโดยนางกินรีผู้สง่างามผู้นี้ จนกระทั่ง เมื่อเทศกาลสงกรานต์มาถึง เหล่านางฟ้าต่างได้ไหว้วานให้ เจ้านางอารัมมิตา ผู้เป็นสิงโตนางพญาสิงห์ผู้สง่างามและน่าเกรงขาม มีสัตว์เลี้ยง ในป่าหิมพานต์ผู้เคารพยำเกรงเป็นผู้ดูแลและรักษาป่าหิมพานต์แห่งนี้ให้มีความชุ่มฉ่ำและร่มเย็นเพราะนางคือครึ่งนางฟ้าครึ่งราชสีห์คชสีห์ของนางพละกำลังของนางนั้นแกร่งเหนือกว่านางฟ้าใดในดินแดนป่าหิมพานต์นี้และนางจะเป็นผู้ดูแลและสังหารเหล่าปีศาจร้ายให้สิ้นซาก ตลอดไป ฮัลโหลสวัสดีจ้ายินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ทีมเทพธิดา Channel อีกเช่นเดิมนะจ๊ะอยู่กับคุณอะตอมจ้าในเกมนี่เลย ดินแดนแห่งผู้กล้า arenaofvalor จ้า และวันนี้เราก็จะมาเล่น ใน skin อารัมนิรวานนะคะเจ้านางนางพญาสิงโตนั่นเองจ้าซึ่งเป็นผู้ดูแลและปกป้องป่าหิมฟาหิมพานต์หิมฟานเลยเหรอ
ข้าคือผู้พิทักษ์วัฏจักรชีวิต
ป่าหิมพานต์ ตามคำสั่งของเทวีมณีฟ้าหยาดอิโดเมียนั่นเองจ้ะเราไปเล่นอารัมใน skin นิรวานเจ้านางอารัมมิตากันเลยจ้า
เมื่อแสงแกร่งกล้า ความมืดจะดับสูญ
มาแล้ว
ทุกสรรพสิ่ง หวนคืนสู่สม
First blood. An enemy has been defeated.
ข้าดูแลตัวเองได้ คชสีห์
ดื้อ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 นะข้าดูแลตัวเองได้ก็จะมีค่ะ
An ally has been defeated.
มา ตอนนี้เจ้านางอารัมมิตาก็มาตรงเลนกลางนะมา พวกหน้าเทาทั้งหลาย โจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์หน้าเทาค่ะตรงกลาง หน้าเทาที่นั่งอยู่พวกเนี้ย มาซีเร่งความเร็วไปค่ะ ข้าคือผู้พิทักษ์วัฏจักรชีวิตนะเลนกลางค่ะอ้าวเรานำสองหนึ่งแล้วตอนนี้ มามาโอ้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 จะตายไหมจะตายไหมโอ้โหเกือบตายหืมหนึ่งดึงฉันหนึ่งมีนากลับมาแล้วกลับมาแล้ว มา บังอาจมาดึงแม่หรอมา ต้องให้โคชมีกินตับให้มันหมดเลยกัดหัวมันกัดกัดหัวมันขาดเลยโคชมีนี่ นี่วงล้อมหัศจรรย์ค่ะอาเต้นค่ะ เต้นรำถวายพระพรแด่องค์เทพีอิรูบี เทวีมณีฟ้าหยาดอิลูเมียนะคะวันนี้เป็นเจ้านางอารัมมิตาค่ะเป็นเจ้านางสิงโตนะหัวเมืองเหนือในป่าหิมพานต์ค่ะมาหัวทางทิศเหนือ โจ๊กเกอร์มันน่าเทาจริงๆเลยเนี่ยมา จับมันล็อกแทงนี่แหละมา ป๊อปยิงตายไหม ไม่ตายแฮะไม่ตายแฮะมันหน้าใช่ไหมหนังมีนาเอาไปกัดมันคชมีนี่ตะคุบบลุบเลยคชมีตะคุบนมีนาตายไปเลย <laughs> อาหารเจ้ามาโน่นแล้วคชมีกลายเป็นละคชมีตายมันเป็นอาหารคชมีเลยนะมีนาหน้าเทา
อาหารเจ้ามาโน่นแล้ว
An ally has been defeated.
<laughs> อ้าว ตุย นางนี่นางนกแสกนางปีศาจนกแสกเหรอจงตายซะจะเป็นอาหารของคชมี นี่อาหารเจ้ามาโน่นแล้วคชมี
Defeated an enemy.
<laughs> แทงคิวสองค่ะอาหารเจ้ามาโน่นแล้วคชมี
อาหารเจ้ามาโน่น
Team has destroyed a tower.
นางบันเดาะหน้าเท้าหนึ่งโจ๊กเกอร์นางบันเดาะหน้าเท้า นี่
Your tower has been destroyed.
คุ้มกันค่ะ
An enemy has been defeated.
คชมีค่ะคชมี
ข้าคือผู้พิทักษ์วัฏจักรชีวิต
ลำลาแล้วค่ะมาต้องเริ่มเพลงใหม่เพลงบทที่สองค่ะมา เจ้านางอารามิตาก็ลำไปค่ะมา เร่งมามานี่ค่ะอีพวกนี้มันน่าเทาใช่ไหม ตื้อตื้อมาแล้วมาแล้วนี่ค่ะ ออกเป็นวันนี้นี่ส่อง ส่องพวกหน้าเทาส่องทองส่องมารมาแล้ว แหวนส่องมนตราส่องมาร จงตายซะหนึ่งแทง นี่จับแทงนี่แหละจำกันโอ้ข้าจะตายแล้วไม่คุณจะสั่งอ้อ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 
You have been defeated.
นางปีศาจมักกะนารีผล นางตัวดีคีร่านางปีศาจมักกะลีผลก็จะไปจัดการเจ้าเป็นลำดับต่อไป ลองดีกับเจ้านางอารามิตาใช่ไหมต้องตายไม่ดีมารู้จักเทพีสงกรานต์คนไม่ได้ใช่ไหมนี่เทพีสงกรานต์เนี่ย สวยขนาดนี้เนี่ยเทพีอารามิตาพระมหาหน่อนางเจ้าเนี่ยมาเอ้า มันอยู่ไหนนางคีราเอ๋ย เจ้าจะเป็นสังหารเจ้าจะถูกสังหารและเป็นอาหารของข้าชมีของข้านี่ นะ อ้าวมันฆ่าเจ้าหมาน้อยของข้าเจ้าหมาน้อยเอ๋ยเจ้าโดน นางปีศาจมักกะนารีผลสังหารจับนางปีศาจสู่ห้วงพันธนาการของข้า โอ้โอ้ยยิงนางมีโดนนางมีนามานางนกออก นางปีศาจนางมีนาเนี่ยเป็นอาหารของโคชมีซะนี่แน่ไม่ตายตายไหมอุ้ยข้าจะตายเองออกมาก่อนปีศาจนกแสกพิษมันร้ายกาจมาก พลังของนางปีศาจนกแสกมันช่างรุนแรงและอันตรายมากมา
เมื่อแสงแกร่งกล้า ความมืดจะดับ
เจ้านางพระมหาหน่อเทวีเจ้าเจ้านางรามิตามาข้าจะเป็นปกผู้ปกป้องดินแดนป่าหิมพานต์ของข้าไม่ให้ถูกทำลาย รำบูชาพระมหาเทวีเจ้ากัน มันไปไหนแล้วล่ะ พวกหน้าเทาเหมือนเงาไม้ทั้งหลาย อยู่นี่นี่เอง จงตายซะเถอะ นี่ไงเป็นอาหารของคชมีของข้า
อาหารเจ้ามาโน่นแล้ว
และอีกตัว เออ นี่ไงนางปีศาจนกแสกในสุดก็ตายเป็นอาหารของคชมี มา มานี่นี่นางปีศาจมกนรีผลกับบันดาหน้าเทา มานี่ ตายซะ ไม่ นี่ไง <laughs> ถูกสังหารนางบันดาหน้าเทาหล่อนต้องตาย นี่
An ally has been defeated.
ไพร่กระจอกงอกง่อย ต้องตายหาให้หมด
Enemy double kill.
พวกผีขโมดผีห่าซาตาน ต้องตายมา รำรำก่อนค่ะ ตื้อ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  มา ข้าจะพาออกคชสีของข้ามาร่าเหยื่อ คชสีเอ๋ย จงพิ้วส่องสว่างนำทางให้แก่ข้า เหล่านางพวกน้าเถ่านิมนางปีศาจมกนรีผล นั่นกับปีศาจนางเวตาลคนนี้อันนางปีศาจนกแสก เจ้าหมาน้อยเอ๋ย สังหารมันซะ สังเป็นอาหารของคชมีของข้าซะเถิดนางปีศาจนกแสก
Enemy has been defeated.
<laughs> จงตายปีศาจเจ้าปีศาจนกแสกหน้าเทามันนี่ ดีมากเจ้าหมาน้อยฮะ ข้าจะเลี้ยงไว้เฝ้าวังของข้า
ข้าคือผู้พิทักษ์วัฏจักรชีวิต
ข้าคือผู้พิทักษ์วัฏจักรชีวิตจงตายซะเถิด ดีมากเราทหารนักรบผู้หล่อเหลาของข้า <laughs> ดึงข้าก็ไม่โดนนางปีศาจเวตาลเอามันสิ ดึงไปทำไม จงตายซะ นี่แน่
Been defeated.
เป็นอาหารของคชมีของข้าให้หมดเลยนี่
คชสีห์คำราม
คชมีคำราม
ข้าจะปลดเปลื้องพันธนาการทั้งปวง
มา
Enemy onslaught.
อ๋อ ใครฆ่าหมาน้อยของข้า
Your team has destroyed a tower.
เจ้าหนุ่มผู้ถือดาบผู้นั้นนางนี่นี่นางปีศาจเวตาลจงตายซะเถอะนางปีศาจมักกะนารีผล จับมันจับมันจับมันสังหารมันปีศาจมักกะนารีผล มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่
An ally has been defeated.
โอ้ มันหนีไปแล้ว เร่งมาสังหารกันเถอะ เหมราช ผู้ลงทันมันซะเหมราชลงทันเอ๊ะโอ้โอ้โอ้ไม่ไม่ไม่
Your tower has
เจ้านี่เป็นใครกันพลังปักจับของข้าเอาเหมราชลงทันอะไรเนี่ยแทงคิวห้าหอยป่าคิวศูนย์ตายตายโอ้ยตุยตุยไหมเนี่ยโอ้ย โอ้สูญสิ้นพลังสักประเดี๋ยวเดี๋ยวข้าจะกลับมาสังหารพวกเจ้าหน้าเทาทั้งหลายแหละ นางหอยนี่เดี๋ยวต้องออกกันเวทนะตาเนี่ย ดู แทงคิวห้าป่าคิวศูนย์หอยหลอดทอดปลาทู คิวเยอะที่สุดในทีมด้วย แทงคิวฮ่าโอ้พระเจ้ามา มาจงมาเป็นอาหารของคชมีของข้าซะเจ้าพวกปีศาจหน้าเทาเจ้าพวกเรามันล้ายีล็อกแทงแหละ ตายซะเถอะ นี่แน่เป็นอาหารคชมีซะ <laughs> นางปีศาจเวตาลมานี่ เหมราช เจ้าจงไปสังหารมันซะนาง นี่นางปีศาจนกออก จับปีศาจนกออก จับปีศาจนกแสก มาสังหารมันสิ เอาเพื่อนไปไหน เอาเวรกรรม เอาตุย ตุย โดนลุม อ๋อไม่คนจะเอาไม่เจ้านางถูก อ๋ออ๋อสลายร่าง ตุยไหมเนี่ย ไม่ตุยอีกเอานะ ตายเฉย ผีปอบเอา
Has been defeated.
มังกรก็ไม่ได้ ตุยอีกต่างหาก โดนลาสอีกต่างหาก เอาเอาได้นะคีล่าตายอยู่ เอาตัวนึงเอา โอ้อาณาจักรของข้าจะล่มสลายหรือไม่ ตอนนี้ข้าศึกช่างรุนแรงและร้ายกาจเสียเหลือเกิน ข้าจะทำอย่างไรดี ข้าต้องวางแผนกลยุทธ์ของข้าใหม่เสียแล้ว มันอยู่ที่ใดกันเจ้าพวกปีศาจหน้าเทาเหล่าเงาไม้ใต้เงาไม้ทั้งหลายแหละ มันต้องไปสังหารอสูรหน้าดำตัวนั้นแน่เลยนะ อสูรดำทมิฬ มันอยู่ที่นั่น อสูรทมิฬตามข้ามา มันกำลังสังหารอสูรทมิฬอยู่ด้วยดวงตาพยากรณ์ข้าเห็นจริงๆด้วยว่ามันอยู่ตรงนี้ จงตายซะเถอะโอ้พระเจ้า จงตายให้หมดเออนี่ จงตายให้หมดสูญสิ้นบรรลัยด้วยไฟบรรคชสีกัดตาย ตายห่าหมดเลยค่ะ สี่ตัวเออ นี่เลิศ จบเลยจบต่อไม่รอแล้วมา จงวิ่งเถิดจงเร่ง จงทำลายเมืองของมันซะ เมืองปีศาจที่จะต้องถูกพังพินาศด้วยพลังแห่ง เจ้านางอารามิตาผู้ปกป้องดินแดนป่าหิมพานต์อันศักดิ์สิทธิ์นี้ จงทำลายเมืองของมันซะ นางปีศาจนกออกหล่อนต้องตายเป็นเครื่องบูชายัญของคชสีห์และแล้ว เจ้านางอารามิตาก็สามารถเอาชนะพวกปีศาจ อริราชศัตรูได้ในที่สุด ชัยชนะเป็นของข้า <laughs> จ้าก็จบลงแล้วสำหรับการรีวิว arum ในวันนี้นะจ๊ะ ในเทศกาลสงกรานต์เป็นยังไงบ้างถูกใจกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ก็ได้นะจ๊ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีทุกคนว่าบ๊ายบายจ้ะ วู้ยเจ้านางอารัมมิอารัมมิตาได้ที่หนึ่งนะจ๊ะ ได้มงสวยๆเหมือนคนเล่นนั่นแหละจ้ะ ว้า